ชมต่อนะครับศึก M150 พิชิตโลกวันทรงชัย หลังจากที่ คู่เอกของรายการนะครับ ขวัญพิชิต 13 เหรียญเอ็กซ์เพรส ป้องกันตำแหน่งแชมป์ด้วยการเอาชนะ TKO ออสการ์รักนาฟา ยกที่ 7 นะครับสู้กัน 6 ยกพอเริ่มยกที่ 7 ก็ไม่ออกมาสู้ขอยอมแพ้ หมายถึงว่าเป็นการชนะ TKO ในยกที่ 7 นะครับ คู่ต่อไปครับ คู่นี้เป็นมวยหญิง วันนี้โปรโมเตอร์มหาชน ทรงชัยรัตนสุบรรณนะครับแล้วก็โปรโมเตอร์ยอดเยี่ยมซึ่ง เป็นโปรโมเตอร์หญิงนะครับ ปริยากรรัตนสุบรรณกันเลยมีมวยหญิง อยู่ในรายการต่อเนื่องมาโดยตลอดนะครับ ฝ่ายแดงบัวแก้วเกียรติสมบัตินะครับน้ำเงินนภาพรซุปเปอร์แชมป์ นภาพรนี่มา กระดูกมวยนี่ชกต่างประเทศมาแล้วหลายครั้งนะครับมวยซ้ายนะครับกางเกงสีน้ำเงินครับนภาพรซุปเปอร์แชมป์ อดีตแชมป์กีฬาแห่งชาตินะครับขณะที่บัวแก้วนั้นเป็น แชมป์ WBC เอเชียนะครับรุ่นฟลายเวท คู่นี้กำหนดสู้กัน 6 ยกนะครับ และเหมือนเช่นเคยครับคุณสมิงขาวครับ
เป็นมวยที่ต้องยอมรับว่าสมัครเล่น แรงแรงด้วยนี่
เหมือนเช่นเคยคือเงินรางวัลอาชีพนี่ไม่ใช่มวยชายอย่างเดียวนะครับมวยหญิงก็มีครับ
โอ้อมรินทร์พรหมทานมาชูมือแล้วอ่ะ
แต่ว่ายกแรกนี่เสือ11ตัว 5,000 บาทครับ ก็ถือว่ามีความสุขที่ได้ แจกรางวัลพิเศษให้กับนักมวยนะครับ
แล้ววันนี้ต้องขอบคุณนะครับบริษัท AT เพื่อนเกษตรจำกัดปุ๋ยซูเปอร์เทอร์โบนะครับคุณอาทิตย์มโนไทยบริษัทศรีลีน่าซีคิงคอปราประเทศไทยนะครับคุณทรงวิทย์คุณขจรศักดิ์ศักดาพงษานุรักษ์ห้องอาหารภูสรายนะครับจังหวัดชุมพรบริหารงานโดยคุณเพิ่มศักดิ์คุณนิพาคงชูชัยอมรินทร์พรหมทานนะครับมอบมวยน็อกก็ 3,000 ด้วย แล้วก็ติดตามมาด้วยวินเนอร์บริษัทวินเนอร์ไวบนจำกัดนะครับอมรินทร์พรหมทานช่างหนูเมืองพิจิตร คุณมีดีเรียเรือง แล้วก็อุตสาหกรรมท่อน้ำไทยด้วยนะครับบริษัทปุ๋ยคูณทรัพย์จำกัดคุณวิเศษปะพีนังด้วยครับ
ช่วงปลายยกนะครับสู้กันแค่2 นาทีนะครับมวยหญิง ภาพช้านะครับยกแรกมวยหญิงหลังคู่เอกนะครับบัวแก้วแดงนภาพรน้ำเงิน ซ้ายกับขวานะครับ บัวแก้วได้เปรียบช่วงนะครับมวยขวาสูงยาวขณะที่นภาพรนั้นมาประเภทมวยพันดุชวนทะเลาะดูครับเดินติดเข้าไปครับนภาพร
มีสักทางด้านซ้ายด้วยนะต้นแขนนะน้ำเงินนะ วันนี้ต้องขอบคุณนะครับทั้ง เฮ้าส่วนจำกัดมาลาคำนะครับกาแฟเฉลิมพล แล้วก็นิเวียฟอร์เมนนะครับสีกัปตันด้วยไทยน้ำทิพย์จำกัดกาแฟโบราณตรามังกรบินคุณอเนกจิตตะขจรเกียรติโรงงานผลิตอุปกรณ์มวยวันทรงชัยแล้วก็ S1 ด้วยครับบริษัทแสงไทยเมดิคอนจำกัดบริษัทเชียรภาเซรามิกจำกัดครับ
เดินออกหมัด ดุดันเลยนะครับนภาพร ต่อยลำตัวครับ ว่ามวยหญิงนี่โดนต่อยลำตัวนี่อาจจะมีจุกมีเสียดได้ง่ายกว่ามวยผู้ชายนะครับ
แข็งแรงแข็งแรงมากเลย ไม่แต่ดูการถ้าบอกว่าไม่บอกว่าเป็นมวยหญิงเนี่ยเรื่องมวยชายนะครับ โอ้โห
เดินติดเข้ามาแต่ว่าเดินรับหมัดซะมากกว่านะครับบัวแก้ว
บัวแก้ว
จะผลักให้เข้าระยะหมัดนะครับนภาพร แยบขวาโดนต่อยท้อง
บัวแก้วก็ถอยล่าง วันนี้ทางบริษัทชงไทยเจี้ยนหมิงเอเวียกรุ๊ปจำกัดนะครับโดยคุณสายชนชัยพัสกุล
แต่ละยกผ่านไปเร็วนะครับ2 นาทีเท่านั้นกับมวยหญิงสู้กัน6 ยก
แล้วก็แฟนมวยไทยเอาหมดยกก่อนครับ
ภาพช้านะครับยกที่ผ่านมามวยหญิงหลังคู่เอกนะครับบัวแก้ว ฝ่ายแดงกางเกงสีเหลืองนะครับกับนภาพร ว่านี่ผลักนะครับไม่โดนหมัดครับมานภาพรผลักโอ้โหถ้าไม่มีเชือกนี่ตกเวทีเลยนะครับบัวแก้ว
มีลุ้นมีลุ้นมีลุ้น ยก3ศึก M150 พิชิตโลกวันทรงชัยนะครับ แล้วก็รายการมวยนัดพิเศษที่ราชดำเนินของคุณมาเตอร์มหาชนนะครับคุณทรงชัยรัตนสุบรรณมาดูว่าแสงมณีสอเทียนโพกับธนุชัยทอแสงเทียนน้อยพระจันทร์ฉาย ซัดกาช่อฟ้าแล้วก็พิชิตชัยจะต่อยกับปากกาเหล็กกิ่งซางกับเริงศักดิ์น้อยลำน้ำมูลกับเอกมงคลนะครับวันที่25มิถุนายนที่ราชดำเนินนะครับราชดำเนินครับ
ก็รายการใหญ่ศึกใหญ่นะครับน่าจะเป็นรายการเงินล้านแน่นอนนะครับ25 มิถุนายน นี่เป็นยกที่3นะครับบัวแก้วกับนภาพร โปรโมเตอร์เป็นสุภาพสตรีผู้หญิงนะครับก็สนับสนุนมวยหญิง มากองเชียร์เสียงผู้หญิง
โอ้เยอะ
ลั่นไปหมดนะครับ
คู่นี้เยอะเลย วันนี้คุณปริยากรนะครับรัตนสุบรรณเป็นผู้จัด เป็นนายกสมาคมกีฬาไทยแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ แล้วก็เป็นโปรโมเตอร์ ยอดเยี่ยมมวยโลกขององค์กรมวยโลกนะครับถึง4 ปีซ้อนเลยนะครับ
ยกนี้เดินบ้างแล้วครับบัวแก้ว3-2 ยกนั้น เป็นฝ่ายรับนะครับรับนี่โดนไปหลายขนาดครับโดนหมัดของนภาพร สาวหมัดเลยครับบัวแก้ว ก็ผ่านการชกมวยสากลสมัครเล่นกันมาก่อนนะครับ เดี๋ยวนี้มวยหญิงถือว่ามี แชมป์โลกแล้วก็เป็นมวยอาชีพแล้วนะครับ ดักต่อยยาวๆครับบัวแก้วช่วงปลายยก หมดยกครับ กลับมาที่วัดสะเพลงอำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมาชมศึก M150 พิชิตโลกวันทรงชัยกันต่อนะครับเป็นมวยหญิง จัดโดยโปรโมเตอร์หญิงคุณปริยากรรัตนสุบรรณซึ่งขณะนี้ เธออยู่กับเรานะครับ ศึกวันนี้ถือว่าประสบความสำเร็จเรียบร้อยดีนะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะ วันทรงชัยมีความรู้สึกยินดีนะคะ แล้วก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มาร่วมในงานบุญ ถือว่าเป็นการร่วมทำบุญกันเพื่อสร้างองค์พระใหญ่ณวัดสะเพลงที่อำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมาค่ะ แล้วก็ขอบคุณทุกท่านค่ะที่มีส่วนทำให้งานนี้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีค่ะ
ครับก็บนเวทีก็เข้มข้นนะครับพอโปรโมเตอร์มาให้เสียงนี่บนเวทีนี่ นักมวยที่ถือว่า เป็นรองอยู่นะครับบัวแก้วนี่ยกนี้เดินลุยนะครับลุยเอาจน นภาพรต้องถอยตั้งรับครับคุณสมิงขาวครับ
ตอนนี้มาถึงคุณปริยากรนะครับในเรื่องของพึ่งหลวงเป็นไงบ้างครับ
ค่ะพึ่งหลวงแน่นอนแล้วค่ะกับการชิงแชมป์โลกกับทางด้านโทโมกิคาเมดะค่ะ ตอนนี้พึ่งหลวงเป็นรองแชมป์โลกอันดับหนึ่งค่ะ จะเจอไฟต์บังคับนะคะ กับทางด้านโทโมกินักมวยญี่ปุ่นค่ะ รายการนี้จะมีที่ MGM สหรัฐอเมริกา เวลา ยังรอแจ้งอยู่นะคะ แต่เป็นในวันที่ 12 กรกฎาคมวันที่ตามเวลาณสหรัฐอเมริกาค่ะ
ครับก็เป็นศึกใหญ่แน่นอนนะครับสังเวียน MGM Grand ที่ ลาสเวกัสเนวาดานะครับ เดี๋ยวเราจะพูดถึงนักมวยคนอื่นๆในทีมงานของศึกวันทรงชัยแต่ว่าดูจังหวะนี้ครับว่าต้นยกตั้งรับปลายยกนภาพรเดินนะครับ มวยที่ได้รับการสนับสนุนนี่เดินทางไปกับคุณปริยากร ชกมวยยังต่างประเทศมาแล้วนะครับโอ้ยจิ้มซ้ายสวยครับ
เดินตลอดนภาพรเดินตลอดบัวแก้วต้องตั้งรับแล้วยกนี้ ไม่กลัวเจ็บเลยนะครับนภาพร โอ้โห แม่เป็นนักมวยที่ต้องยอมรับแข็งแล้วก็แกร่งนะครับกะเอาอยู่เลยเอา
ชมต่อนะครับ ศึก M150 พิชิตโลกวันทรงชัยนั้นเป็นภาพช้านะครับภาพช้ายกที่ผ่านมาบัวแก้ว กางเกงเหลืองนะครับกับนภาพรน้ำเงินครับสักครู่เราได้ทราบแล้วนะครับว่าพึ่งหลวงสอสิงห์อยู่นั้นชิงแชมป์โลกแน่นอน นักมวยในสังกัดยังมีอีกหลายคนนะครับของทีมงานศึกวันทรงชัยทั้งชลทานแล้วก็ขวัญพิชิตครับคุณปริยากรครับ
ค่ะสำหรับทางด้านชลธารนะคะรองแชมเปี้ยนโลกองค์กรมวยโลก WBO อันดับ 2 ค่ะยังยืนยันเหมือนเดิมนะคะว่าจะต้องชกตัดเชือกกับรองแชมเปี้ยนโลกเบอร์ 4 โจเอลบังโกนักมวยจากออสเตรเลียค่ะและผู้ชนะในไฟนี้นะคะก็จะไปชกชิงแชมป์โลกค่ะเป็นไฟบังคับอีกต่อไปค่ะแต่ณตอนนี้คือเรารอกำหนดการว่าคู่การชิงแชมป์ว่างจะเป็นเดือนไหนค่ะเราก็คงจะกำหนดการตัดเชือกใกล้ๆเขาค่ะ
ครับ ครับ ส่วนขวัญพิชิตวันนี้ที่โชว์ฟอร์มสวยนะครับป้องกันแชมป์ไว้ได้นะครับอนาคต
ค่ะขวัญพิชิตยังอยู่ที่เบอร์
การชกครั้งต่อไปครับ
3 อยู่นะคะก็ยังถือว่าเป็นนักมวยที่ใกล้เข้ามาทุกขณะแล้วค่ะแล้วก็วันนี้ถือว่าต่อยได้อย่างรัดกุมนะคะในทุกๆจังหวะของการออกหมัดค่ะ
ครับบนเวทีก็เข้มข้นวันนี้ มีคู่เอกนะครับที่ไม่ครบยกคู่นี้ดูรูปเกมแล้วก็น่าจะครบ6ยกนะครับมวยหญิง
เพราะว่า ดูแล้วก็จะยังทำอะไรกันไม่ชัดเจนเท่าไหร่นะครับยังทนได้ด้วย
ค่ะสำหรับทางด้านนักมวยหญิงนะคะก็จะได้รับโอกาสมากยิ่งขึ้นนะคะในการชกแล้วก็การมีโอกาสในการชิงแชมป์โลกค่ะแต่ว่าแน่นอนสภาพร่างกายต้องมีความแข็งแกร่งแล้วก็พร้อมค่ะมวยที่ชกขณะนี้บัวแก้วนะคะมีดีกรีเป็นแชมป์ WBC เอเชียรุ่นฟลายเวทค่ะแต่ต้องบอกว่าวันนี้มาพบกับนักมวยรุ่นพี่อย่างนภาพรค่ะไฟนี้เนี่ยเด็กรุ่นใหม่ฟอร์มสดอย่างบัวแก้วจะผ่านไปได้หรือไม่ค่ะ
ดูนะครับ คุณปริยากรรัตนสุบรรณนะครับแล้วต้องหมดยกก่อนครับเดี๋ยวกลับมาครับ
ชมภาพช้านะครับ มวยหญิงหลังคู่เอกบัวแก้วกับนภาพรศึก M150 พิชิตโลกวันทรงชัยจากอำเภอพิมายเมืองมวยนะครับจังหวัดนครราชสีมาครับ
ทีนี้จะเรียนถามนิดนะครับตอนนี้โรงงานไปถึงไหนนะครับคุณโอครับ
ค่ะก็สำหรับประสบการณ์นะคะยาวนานกว่า 40 ปีค่ะวันนี้วันทรงชัยครบวงจรแล้วนะคะกับการเปิดโรงงานผลิตอุปกรณ์มวยค่ะที่เห็นนวมสวยๆนะคะ S1 ค่ะแล้วก็วันทรงชัยค่ะก็เรียกว่าต่อไปนี้นึกถึงมวยให้นึกถึงวันทรงชัยค่ะคุณวีรศักดิ์ค่ะ
ครับก็ต้องนึกถึงเลยครับเพราะว่าอยู่คู่วงการมวยมาอย่างยาวนาน ดับบนเวที ยืดเยื้อมาถึงยกสุดท้ายนะครับบัวแก้วกับนภาพร ก็เรียนนะครับทีมงานศึกวันทรงชัยก็ยังมีมวยดีๆให้ชมต่อเนื่องนะครับ
วันที่ 25 นะครับในศึกมหาชนวันทรงชัยพุธ 25 มิถุนายนนะครับที่ราชดำเนินรายการนี้มาดูว่าแสงมณีสอเทียนโพกับธนัญชัยทอแสงเทียนน้อยแล้วก็มีพระจันทร์ฉายพบกับช่อฟ้าพิชิตชัยนะครับจะต่อยกับปากกาเหล็กแล้วก็กิ่งซางจะชกกับเริงศักดิ์น้อยนะครับเป็นมวยเล็กๆแล้วก็มีลำละมูลจะต่อยกับเอกมงคลนี่เป็นคู่มวยในศึกมหาชนวันทรงชัย
ครับที่น่าสนใจอย่างหนึ่ง
พุธ 25 นะครับ
คือเก็บค่าผ่านประตูจะถึง2 ล้านหรือเปล่านะครับ
นี่นะครับ
ค่ะก็สำหรับแฟนมวยไทยนะคะเรายังมีศึกวันทรงชัยณอตกวีด้าทุกๆวันเสาร์ค่ะตั้งแต่เวลา 19:30 น.เป็นต้นไปค่ะก็เรียกว่าจัดมาแล้ว2เสาร์นะคะแล้วก็แฟนมวยมากขึ้นเรื่อยๆค่ะไปติดตามชมกันที่อตกวีด้าทุกๆวันเสาร์กับศึกวันทรงชัยค่ะ
ครับส่วนศึก M150 พิชิตโลกวันทรงชัยครั้งต่อไปทางช่องเจ็ดสีครับเดือนสิงหาคม
ค่ะ
ก็ติดตามชมกันได้นะครับ
ค่ะก็สัปดาห์แรกจะตรงกับวันที่1สิงหาคมค่ะ
มาดูครับปลายยกนภาพรยังมีก๊อก2ก๊อก3ครับ วันนี้นะครับขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนทุกท่านนะครับรวมทั้งตำรวจทางหลวงนะครับที่อำนวยความสะดวกของทีมงานช่องเจ็ดสีหมดยกสุดท้ายครับ ว่านี่เป็นมารยาท ไม่ว่ามวยไทยมวยหญิงนะครับรุ่นพี่รุ่นน้องรุ่นน้องเคารพรุ่นพี่นะครับ
ต้องคารวะ
ดูครับกรรมการรวมคะแนนแล้วครับคุณสมิงขาวครับ เป็นครับ
น้ำเงินครับน้ำเงินน้ำเงิน
นภาพรซุปเปอร์แชมป์ครับเอาชนะคะแนนบัวแก้ว เกียรติสมบัติครับ ในศึก M150 พิชิตโลกวันทรงชัยจากวัดสะเพลงอำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมานะครับวันนี้เวลาการถ่ายทอดสดหมดแล้วครับขอบคุณครับขอบคุณ ทุกท่านที่ติดตามชมนะครับทีมงานทุกคนนะครับคุณปริยากรคุณสมิงขาวและผมพิทักษ์สันจัดลาไปก่อนครับพบกันใหม่ในวันที่1สิงหาคมครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ